คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโร่นะคะวันนี้ชวนทุกคนมาดู ดวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีมังกรหรือราศีมังกรนะดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะอ่ะสดๆกันดีกว่าสำหรับใครที่อยู่ราศีอื่นๆหรือลัคนาอื่นๆสามารถหาได้ในช่องของแม่หมอเลยนะทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วอ่ะดูกันหน่อยลัคนาราศีมังกรหรือราศีมังกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรกันบ้างใบแรกมาต้องบอกเลยว่า ตัวตนของคุณนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลังกายพลังใจมาเต็มเปี่ยมนะมันเหมือนกับคุณมีเป้าหมายของชีวิตที่ชัดเจนและทำให้คุณตั้งอกตั้งใจทำมาหากินค่อนข้างมากแล้วยิ่งทำยิ่งประสบความสำเร็จด้วยนะคะในเรื่องของสุขภาพระวังปวดข้อไม้ข้อมือปวดบ่าบ่าปวดไหล่ปวดหลังนะ ในเรื่องของเอ่อการเงินรายได้ทรัพย์สินดูจากพลังงานเหมือนจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะมีโอกาสใหม่ๆให้คุณได้สร้างเงินสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ศึกษากันไปแล้วก็พัฒนาต่อยอดชีวิตให้ดีค่ะมีโอกาสจะมีเงินไหลกองทองไหลมาเงินไหลเข้าไหลมาเทมาหรือทำติดต่อสื่อสารกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างที่เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะต่อมาเรื่องของเพื่อนฝูง คนรอบตัวนะคนรอบตัวหรือเพื่อนฝูงค่อนข้างเป็นที่พึ่งได้นะคอยสนับสนุนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูคุณได้นะช่วยเหลือหลายสิ่งหลายอย่างเลยทีเดียวนะในเรื่องของความมั่นคงนะ บ้านที่ดินทรัพย์สินดูจากพลังงานเหมือนกับว่าอาจจะกำลังหา อาจจะมีโอกาสที่จะมีบ้านใหม่รถใหม่ที่ดินใหม่นะคะเอออาจจะมีโอกาสแบบนั้นนะคะในเรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้องลูกหลานบริวารลูกน้องดูจากพลังงานต้องบอกว่าลูกหลานลูกลูกหลานบริวารลูกน้องค่อนข้างดีนะส่งผลสนับสนุนสนับสนับสนุนช่วยเหลือทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยนะคะปัญหาอุปสรรคถามว่ามีไหมอ่ะดูกันหน่อยปัญหาอุปสรรคมีไหมปัญหาอุปสรรคที่จะมีก็คือการที่คุณอาจจะแบบมีความฝันนะมีความ หวังค่อนข้างมากแต่บางครั้งบางทีอาจจะเหนื่อยก่อนนะหรือไม่ได้ทำให้สำเร็จนะอาจจะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ต้องจัดการแก้ไขก็คือ ตัวเราเองนะพยายามลุกขึ้นมาทำให้มันสำเร็จให้ได้นะคะมีกำลังกายกำลังใจเข้าไว้เนาะต่อมาคู่ครองความรักเป็นอย่างไรบ้าง คู่ครองความรักค่อนข้างโอเคนะถ้าโสดอยู่มีคนเข้ามาแน่นอนนะมีโอกาสมีแฟนในปีนี้แหละสองพันห้าร้อยสิบ หกสิบหก เนาะส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนมีโอกาสที่มันจะค่อยๆพัฒนาไปสู่จุดที่ดีขึ้นส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงเวลานี้ชิลๆ happy happy ไปด้วยกันเนาะก็ดีแล้วนะพยายามส่งเสริมความสัมพันธ์ดีๆต่อกันไปเรื่อยๆมันก็จะดีขึ้นตามลำดับนะคะ ในเรื่องของสิ่งที่ต้องระมัดระวัง สิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงเวลานี้คือคุณอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะนะยามขึ้นอย่าหลงยามลงอย่าท้อนะคะเอ่อพยายามประคับประคองชีวิตของเราให้มีพลังงานดีๆเข้าไว้จะดีที่สุดเลยนะคะเออแล้วก็สุขภาพอย่างที่บอกไประวังปวดบ่าปวดไหล่ปวดหลังนะคะเออระวัง ระบบตั้งแต่ช่วงขาช่วงท้องลงไปก็อาจจะมีด้วยเช่นเดียวกันนะต่อมาค่ะความสำเร็จดูจากพลังงานมีโอกาสที่จะได้เติบโตมีโอกาสที่จะ ได้อยู่ในจุดที่ดีอยู่นะนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอยู่นะคะเออตามที่หวังและตั้งใจขอให้ตั้งใจให้เต็มที่เหอะมีโอกาสสมหวังนะคะ ต่อมาการงานค่ะการงานเป็นอย่างไรบ้างอ่ะขอดูพลังงานของการงานหน่อยการงานเหมือนช่วงเวลานี้มีอะไรให้ทำเอ่อหรือว่าให้คิดให้ตัดสินใจค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเออมันเหมือนกับว่ามีสิ่งให้ทำหลายอย่างหรือต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นี้ก็ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจแล้วกันนะเอาแบบที่ตัวเองแฮปปี้ที่สุดแล้วก็เดินทางสายกลางเนาะเออ มันก็จะดีกับชีวิตคุณมากที่สุดเนาะต่อมาเรื่องของโชคลาภนะมีโชคมีลาภไหมอ่ะมาดูกันมีโชคมีลาภไหม ว้าวโอ้ ถามว่ามีโชคมีลาภหรือเปล่าต้องบอกเลยโชคลาภมารัวๆนะโชคลาภมีเยอะมากนะส่วนหนึ่งคือมาจากบุญกุศลที่คุณสร้างไว้เนี่ยแหละคุณน่าจะเป็นคนสายบุญสายกุศล ชอบสร้างบุญสร้างกุศลทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะสุดท้ายค่ะอะไรอีกที่ต้องระมัดระวังนะที่ไพ่อยากจะบอกอะไรที่ไพ่ต้อง เอ่ออยากจะบอกให้คุณระมัดระวัง ดูจากพลังงานถามว่าจะระมัดระวังอะไรคือในเรื่องของการงานนะเรื่องของการเงินดูเหมือนคุณจะต้องบริหารจัดการการเงินนะบริหารจัดการการงานให้ดีนะเออก็พยายามแบบใช้ความคิดเริ่มสร้างสรรค์แล้วก็พยายามที่จะเอ่อจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีนะเดี๋ยวมันก็จะดีเองในเรื่องของความรักสิ่งที่ต้องระวังคือระวัง ว่าจะมีคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีใครอยู่แล้วเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณเพราะฉะนั้นแล้วดูให้ดีๆก่อนตัดสินใจคบใครหรือว่าคุยกับใครแล้วกันเนาะเพื่อเอ่อชีวิตที่ดีของคุณนะโอเคค่ะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะชาวลัคนาราศีมังกรหรือราศีมังกรในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะหวังว่าจะสร้างพลังกำลังใจดีๆเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ในการใช้ชีวิตให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย